มารับรางวัลอะไรยังไงบ้างครับอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผมก็จริงๆแล้ววันนี้ PROXIE เองนะครับผมมีเสนอชื่อนะครับผมสำหรับรางวัล Best Boy Band of the Year ครับผมของ Guitar Mag Award สองพันยี่สิบสี่ ครับผม
อ่ะรู้สึกยังไงกันบ้างคะแต่ละคนดีกว่า
อ่ารู้สึกกันบ้างอ่ะ
ครับผมก็ รู้สึกดีใจมากๆครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ก็ดีใจมากๆที่เราได้รับรางวัลนี้นะครับ เพราะว่าเราเองก็อยากจะเป็นหนึ่งในคนที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรม T-Pop รวมถึงวงการเพลงไทยด้วยครับผม
อืม เป็นไงบ้างเพลงมันจะมีแรงผลักดันให้เราแบบสร้างผลงานดีๆให้แฟนๆไหมครับหลังจากนี้
ครับผมแน่นอนแน่นอนว่าเอ่อรางวัลนี้เนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับพวกเราครับผมซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็สัญญาครับผมสัญญากับทุกคนมาตลอดว่าพวกเราเนี่ยจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีที่สุดแล้วก็ต้องมีอะไรที่แปลกใหม่ตะลึงแล้วก็ผลักดันวงการ T-Pop ให้ได้มากกว่าเดิมครับ
จากจากวันแรกถึงวันนี้ครับวันนี้ได้รางวัลแล้วเป็นไงบ้างมันเกินคาดเราไหมเฮ้ยโอ้โหวันนี้โอต้าแม็กคือตำนานนะโลกเออ
จริงๆต้องบอกเลยว่า Guitar Mag ก็อยู่กับคนไทยมานานนะครับ แล้วกรก็ กรก็ติดตามตั้งแต่เด็กๆจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย จากวันแรกที่มี PROXIE มาแล้ววันนี้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกดีใจมากกว่าที่จะแบบอธิบายออกมาเป็นคำพูดจริงๆนะครับ
เดินได้
ถ้าไม่มีทีมงานดีๆของพวกเรานะครับ ไม่มีพี่ๆสื่อมวลชน ไม่มีเพื่อนๆ PROXIE เองทั้ง ห้า คน หรือพวกเราทั้ง หก คนเนี่ย หรือว่า user เองก็ตามเนี่ย ก็จะไม่มีวันนี้จริงๆครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ ดีใจมากครับ
อ่ะรางวัลมาแล้วเนอะปีนี้มีได้ลุ้นคอนเสิร์ตเอ่อสองไหมของเรา
เออจริงๆสำหรับเรื่องนี้เนี่ยพวกเราเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผมแต่คิดว่าถ้าเกิดขึ้นทาง Official น่าจะรีบแจ้งให้ทุกท่านทราบอย่างแน่นอนพวกเราเองก็หวังว่าถ้าทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็มีอะไรที่มันแบบไม่ได้ติดอะไรนะครับคิดว่าถ้ามีก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
ในเรื่องของซิงเกิลใหม่อะไรอย่างนี้ล่ะจะมีให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมครับหลังจากนี้
โอ้เร็วๆนี้เลยครับไม่นานเกินรอเดี๋ยวผมให้เจ้าตัวเขาพูดดีกว่าครับ
ใครนะของใครนะ
อ่ะมา
ครับผมตอนนี้จริงๆพวกเรา PROXIE เองเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับพวกเรากำลังจะมีโปรเจกต์โซโล่นั่นก็คือ หก คน หก เพลงครับผมซึ่งกุลกำลังจะปล่อยแล้วในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ครับผมก็ในวันนี้วันที่ สิบสอง ก็อีก สอง วันจะปล่อยแล้วนะครับผมก็ฝากทุกๆคน
อีกสองวัน
ฝากเพลงนี้ชอบไหมไหนลองบอกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมคุณเชื่อว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ถ่ายทอดความเป็นตัวตนของ PROXIE ได้ชัดเจนทั้งหกคนจริงๆครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยรูปเขาเรียกว่าอะไรเคาท์ดาวน์แบบว่า
teaser teaser เขา
อ่ะเขา
ให้
ดาว
ดาวแล้ว
ตื่นเต้นแล้วเป็นรูป เค วี พรุ่งนี้ก็เตรียมดู teaser แล้วก็ สิบสี่ เตรียมรับชม เอ็ม วี ได้เลยครับผม
เป็นแนวไหนอะไรไงบ้างครับ
ก็จากที่ทุกคนถ่ายๆมานะครับผมก็จริงๆต้องเล่าว่าทั้งหมดนี้คือ กุลกับทีมงานหลังบ้านกับเพื่อนๆทุกคนช่วยกันคิดกันอย่างดีจริงๆนะครับผมก็ต้องรอดูใน เอ็ม วี ว่ามันจะช้าหรือเร็ว หรือว่าจะมีผีไหมหรือจะยังไงเพราะรูปที่ปล่อยออกมาคือแบบคือดูน่ากลัวเหมือนบ้านผีสิงใช่ไหมครับ
เขาวงกตเขาวงกตหน่อย
เขาวงกตหรืออะไรต่างๆ มีผีเสื้อมีไวรัสอะไรอย่างงี้ก็ต้องวิเคราะห์กันดูครับผมเพราะคุณชอบที่ทุกคน
ครับ
user ทุกคนวิเคราะห์ เอ็ม วี มากมันเหมือนเนื้อเรื่องเรื่องหนึ่งสนุก
ๆใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยครับเซอร์ไพรส์แน่นอนซิงเกิลนี้อะไรอย่างงี้ครับ
ได้เอาเลย
ครับผม ก็ฝากชาว user ทุกคนด้วยนะครับผมว่าซิงเกิลนี้ชอบไหมไหนลองบอก just talk โดนใจทุกคนแน่นอนครับผม ทุกคนอยากให้คุณทำอะไรเป็นแบบนั้นแน่นอนครับอ่า spoil แล้ว
อ่า
อ่าประมาณนั้นนะครับผม
โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
Welcome to Star Society.